ใครเป็นคนขายและมีร้านค้าอยู่ใน Lazada แล้วนะ แล้วอยากจะเพิ่มการมองเห็น พร้อมกับสร้างรายได้เสริมเพิ่มด้วยเนี่ย โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ผมแนะนำเลยครับ เราเรียกว่าโปรแกรม Lazada Social Seller Program Lazada Social Seller Program คืออะไร คือ Lazada Social Seller Program เนี่ยมันเป็นโปรแกรมครับที่ทำให้เราที่เป็นเจ้าของร้านอะนะเอาลิงก์สินค้าที่เรามีอยู่แล้วไปโปรโมทในโซเชียลมีเดียอื่นๆ อย่างเช่น TikTok Line Facebook ไอ จี หรือ Twitter ก็ได้ บางคนลูกค้าทักมาใน inbox พี่มีร้านขายอยู่ใน Lazada ไหม สิ่งที่เราทำส่วนใหญ่ก็คือกดเข้าลิงก์ตัวเองแล้วก็กดแชร์ลิงก์ไปให้ลูกค้าถูกไหมครับ ซึ่งวิธีแบบนั้นเนี่ยถามว่าทำได้เหมือนกันไหมทำได้เหมือนกัน แต่จะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้าลูกค้าคนนั้นกดเข้าลิงก์ของคุณเสร็จปุ๊บสุดท้าย แล้วก็กระโดดหนีล่อนจ้อนไปซื้อที่อื่น ต้องล่อนจ้อนเนอะวะประเด็นคือ Lazada เนี่ยเขาจะมีโปรแกรมตัวใหม่ที่ชื่อ Lazada Social Seller เนี่ยออกมาครับ เวลาที่เราจะแชร์ลิงก์นะครับไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียเวลาที่ลูกค้าทักมาใน inbox บอกพี่มีร้านไหม เรา Copy ลิงก์ให้เนี่ยก่อนที่เราจะ Copy ลิงก์นะครับเราสามารถที่จะเอาเจ้าลิงก์สินค้าของเราเนี่ยเข้าไปแปลงลิงก์เพื่อเป็นลิงก์นายหน้าคำว่าลิงก์นายหน้าแปลว่าอะไรคำว่าลิงก์นายหน้าแปลว่า ถ้าคนซื้อของเราใช่ไหมซื้อเสร็จปุ๊บแทนที่เราจะได้กำไรเฉพาะค่าของปรากฏว่าเราจะได้ค่าคอมเพิ่มจาก Lazada ด้วย หรือต่อให้ลูกค้าคนนี้เข้ามาเสร็จปุ๊บนอกใจเราไปซื้อของร้านอื่นเนี่ยเรายังได้ค่าคอมที่ลูกค้าคนนี้ไปซื้อสินค้าของร้านอื่นๆด้วย เพราะฉะนั้นถามว่าเราจำเป็นต้องทำไหม จะทำหรือไม่ทำคุณก็ต้องแชร์ลิงก์ให้ลูกค้าในโซเชียลมีเดียคุณอยู่แล้ว แล้วทำไมเราจะไม่ทำถูกไหมครับ เพราะนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ปัจจุบันเนี่ยแพลตฟอร์มของ Lazada ตอนนี้ให้ค่าคอมมิชชั่นเยอะที่สุดในทุกค่ายและทุกสีในตอนนี้นะครับ วงเล็บว่าในตอนนี้อนาคตไม่รู้นะ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับลูกค้าใหม่ และ ห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับลูกค้าเดิม เริ่มคิดในหัวแล้วใช่ไหมฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของลูกค้าใหม่แล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ของลูกค้าเดิม แล้วก็จะมีเงื่อนไขข้างหลังนะครับบอกว่าค่าคอมเนี่ยจะได้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อคำสั่งซื้อ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าสมมุติว่าเป็นลูกค้าที่เคยช้อปปิ้งใน Lazada อยู่แล้ว ถ้าเขาซื้อกล้องผมราคา แปดร้อย บาท ผมจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์คูณแปดร้อย ไวๆได้เท่าไหร่ฮะ สี่สิบ บาท ผมจะได้กำไรค่ากล้องบวกกับ สี่สิบ บาทตรงนี้เข้ามา แปลว่าผมได้กำไร สอง ทางถูกไหมฮะ แทนที่กำไรจากสินค้าอย่างเดียว เราก็จะได้กำไรจากสินค้าและค่าคอมด้วย แล้ว scenario ที่สองล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าลูกค้ากดลิงก์ผมเสร็จปุ๊บ อุ๊ย มีร้านอื่นถูกกว่า ร้านคุณ Jade อีก ปรากฏนอกใจผม แล้วแอบไปซื้อของร้านอื่น สิ่งที่ผมได้คืออะไรรู้ไหมฮะ ผมไม่ได้กำไรค่าของ แต่ผมยังได้ค่าคอมมิชชั่นที่เขาหนีจากผมไปซื้อคนอื่น ฉะนั้นออเดอร์เนี้ยผมไม่ได้ขายของเอง ผมไม่ได้แพ็คเอง ลูกค้านอกใจไปซื้อของคนอื่นเอง แต่ผมจะได้ สี่สิบ บาทครับ สิทธิประโยชน์ที่ร้านค้าจะได้รับ เราได้อะไรบ้างอะสิทธิประโยชน์ของที่ร้านค้าจะได้รับคุณดูรูปที่ insert ไว้ตรงนี้เห็นไหมครับเขาเขาไม่ได้บอกว่าอีกค่ายหนึ่งอะไรนะเขาแค่มีสีขึ้นมาให้คุณแบบอนุมานไปเองว่ามันคงจะเป็นอย่างนั้น ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าค่าคอมมิชชั่นคุณดูโตๆนะฮะค่าคอมมิชชั่นลูกค้าใหม่ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยมันจะเป็นไปได้เหรอ Lazada เปิดมาขายนานแล้ว คุณมันมีบางคนจริงๆครับที่แบบเรารักเดียวใจเดียวนะซื้อของแพลตฟอร์มเดียวอุ้ยฉันซื้อไม่เป็นหรอกแพลตฟอร์มนี้ วันนี้ยังอาจจะให้ลูกหลานสมัครให้อยู่นะคนแบบนั้นนะฮะถ้าสมัคร ไอ ดี ใหม่นะครับเราไม่เคยซื้อเลย แล้วปรากฏกดลิงก์ของเราเข้าไป คนคนนั้นแหละเราจะได้ค่าคอม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในขณะที่แพลตฟอร์มอื่นๆเขาให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเราไม่พูดว่าอื่นๆคือเสียอะไรโอเคไหมแล้วถ้าเป็นลูกค้าเก่าล่ะหูยพี่มันไม่มีทางหรอกได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประเด็นคือถ้าเป็นลูกค้าเก่าเราก็ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยอะนะฮะเพราะพอเรามาดูเงื่อนไขข้อที่สองปุ๊บเนี่ยเฮ้ยค่าคอมอ่ะของ Lazada เขาให้ออเดอร์หนึ่งสูงสุด สี่สิบ บาทต่อคำสั่งซื้อแต่พอดูอีกสีหนึ่งปุ๊บ สูงสุด สิบ บาท สิบ บาทนี่คืออะไรกำไรหรือเงินทอน <laughs> ก็อันนี้แหละเขาเลยบอกว่าโอ้ยอันเนี้ยตอนนี้ Lazada เนี่ยกำลังมาแรงเลยนะฮะแล้วก็วิธีการจ่ายเงินเนี่ยแน่นอนครับใครที่ซื้อผ่านลิงก์ Affiliate ของเราหรือลิงก์นายหน้าถ้าใครไปกดลิงก์ของผมเป็นคนสุดท้ายก่อนที่จะซื้อของผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นตรงนั้นแต่ว่าข้อแม้ของมันคือถ้าสมมุติว่าผมส่งลิงก์ไปให้ลูกค้า A นะไปกดปรากฏว่าเขากดเข้าไปดูแหละแต่ปรากฏเอ้ยยังไม่ซื้อแล้วกันนะแล้วออกมาไปเจอลิงก์ของอีกคนหนึ่งเป็น Jade ตัวปลอมนะ Jade ตัวปลอมส่งลิงก์เฮ้ยเข้าไปซื้อหน่อยปรากฏว่า Jade สองจะได้เงินไม่ใช่ Jade คนนี้นะฮะ Jade อีกคนหนึ่งจะได้เงินเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ทำให้ลูกค้ากดลิงก์เป็นคนสุดท้ายคนนั้นจะได้ค่าคอมโอเคไหมครับส่วนใครที่ไม่เคยทำเนี่ยตอนนี้ Lazada เขาบอกว่าโอ้ยตอนนี้ใจป้ำจัดๆนะนอกจากให้ค่าคอมสูงที่สุดแล้วนะแล้วก็ maximum เนี่ยสี่สิบ บาทต่อออเดอร์อุ้ยไม่เหมือนอีกสิบ บาทอันนั้นหรอกเขาก็บอกว่ามีสิทธิพิเศษนะครับสำหรับร้านค้าใหม่ที่เขาเรียกว่าไม่เคยเข้าร่วมไม่เคยทำลิงก์นายหน้าแบบนี้มาก่อนนะฮะเขาก็จะมีเพิ่มโบนัสได้สูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย บาททันทีแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาทต้องทำอย่างไรบ้างเอา mission มาดูหน่อยไหนเรามาดู mission แรกกันครับว่าเขาให้เราทำอะไรบ้างนะครับ mission แรกเนี่ยทำได้ง่ายมากเลยนะครับเพียงแค่เราเอาลิงก์ Affiliate เนี่ยไปแปะในหน้า bio นะครับหรือในหน้า about เนี่ยของโซเชียลมีเดียของเราพร้อมกับโพสต์ลิงก์ตัวนี้นะครับกับคอนเทนต์หนึ่งตัวนะครับลงไปในหน้าเพจหรือในหน้า ไอ จี ของเรานะครับเราก็สามารถรับไปได้เลยห้าร้อยบาทแรกครับหลังจากนั้นถ้าเกิดเราอยากได้อีกห้าร้อยใช่ไหมครับเราก็แค่เอาลิงก์ Affiliate ของเรานะครับโพสต์ตามแคมเปญใหญ่ๆต่างๆของ Lazada แคมเปญใหญ่ๆอย่างเช่น สิบสอง สิบสอง แคมเปญกลางเดือนหรือไม่กระทั่งแคมเปญเงินเดือนออกก็คือ Payday นั่นเองครับโพสต์สองครั้งหนึ่งแคมเปญหนึ่งครั้งเมื่อคุณโพสต์ไปแล้วสองครั้งเนี่ยคุณก็จะได้อีกห้าร้อยบาทเริ่มโลภแล้วใช่ไหมครับหลังจากนั้น mission สามนะฮะถ้าเราขยันมากขยันมากคือโพสต์แม่งทุกวันเลยและปรากฏว่ามีคนกดซื้อจากลิงก์ของเราจะซื้อร้านเราบ้างจะหนีไปนอกใจซื้อร้านอื่นบ้างเนี่ย ได้สามสิบออเดอร์ในสามสิบวันคุณจะได้ไปอีกห้าร้อยบาท รวมเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนะเฮ้ยมันต้องทำอะไรมันจำเป็นต้องทุ่มเทขนาดนั้นเลยเหรอเอาจริงๆแล้วผมว่าคนที่ขายของอยู่ใน Lazada นะครับการที่เราจะพึ่ง ช่องทาง Lazada อย่างเดียวเพื่อกระตุ้นการมองเห็นเพื่อเปิดการมองเห็นอย่างเดียวเนี่ย มันก็ดูจะมักน้อยไปนะครับเพราะว่าลูกค้าจริงๆเนี่ยอาศัยและสิงอยู่ในทุกแพลตฟอร์มใช่ไหมอยู่ดีๆเคยเจอไหมอยู่ดีๆไถไถ Facebook อยู่ดีๆอุ๊ยอันนี้ลดราคากดเข้าไปเสร็จใน Lazada ฉะนั้นเมื่อคุณเป็นแบบนั้นคนอื่นๆก็เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันแล้วทำไมเราจะไม่ทำถูกไหมฮะอันนี้เป็นเป็น mission นะฮะที่สำหรับ Social Seller ร้านใหม่เท่านั้นที่ยังไม่เคยทำผมว่ามันไม่ได้ยากนะที่คุณจะโพสต์อยู่ทุกวันเพื่อเรียกลูกค้าอยู่แล้วหน้าที่พ่อค้าแม่ค้าคือเรียกลูกค้าเข้าร้านอยู่แล้วนะครับและการโพสต์ในโซเชียลมีเดียเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ได้เสียอะไรอยู่แล้วก่อนที่เราจะพูดกันไปว่าอันนี้แม่งโม้แน่นอนนะไม่มีคนได้เงินเยอะจริงๆหรอกนะครับอันนี้เป็น success case ที่ Lazada เนี่ยเขาส่งมาบอกว่าเฮ้ยคุณเจลองดูดิเฮ้ยของเราเนี่ยมันแบบมีร้านทำ success จริงๆนะโอ้โหเดือนนึงได้ค่าคอม สองแสน กว่าบาทถามว่าเป็นไปได้เหรอเนี่ยอยากรู้ใช่ไหมอยากรู้ใช่ไหมเขาขายอะไรแล้วเขาใช้ช่องทางไหนในการโปรโมทเขาทำแบบนี้ได้ยังไงทำไมยอดสั่งซื้อของเขาเนี่ยเดือนนึงตั้งห้าล้านกว่าบาทโหมันเป็นไปได้เหรอทีม Lazada เขาก็ให้ข้อมูลมาว่าร้านนี้นะฮะเป็นร้านที่ขายเกี่ยวกับพวกแฟชั่นนะฮะแล้วก็ไปโฆษณาเพิ่มเราใช้คำว่าโฆษณาเพิ่มนะฮะโฆษณาเพิ่มหมายถึงว่าปกติเนี่ยเวลาคนขายเนี่ยเขาก็โพสต์ใน Facebook ไอ จี อยู่แล้วเวลาที่เขาไปโพสต์นะฮะเขาก็เอาลิงก์เนี่ยไปใส่ในหน้า bio อ่ะใครที่อยากได้สินค้าตัวนี้อย่าลืมกดเข้ามาดูใน Lazada ร้านของเรานะครับซึ่งเวลาที่เขาโพสต์ไปแล้วเขายิงโฆษณาเพิ่ม เวลายิงโฆษณาเพิ่ม boost เข้าไปเนี่ยคนก็ตามมากดเยอะขึ้นเพราะคนมองเห็นเยอะขึ้นนะครับบางคนอาจจะคิดว่า สองแสนห้าหมื่น ฉันจะได้มาเปล่าๆเลยหรือเปล่าแต่บางครั้งเนี่ย สองแสนห้าหมื่น คือต้นทุนของเขาเนี่ยคือการโพสต์ความสม่ำเสมออาจจะมีการต้นทุนการยิงโฆษณาเพิ่มพอนึกภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยแล้วบอกฉันจะได้ สองแสนห้าหมื่น ไหมเอาจริงๆคุณไม่ได้หรอกเพราะหนึ่งคุณยังไม่มีโซเชียลมีเดียอาจจะยังไม่แข็งแรงพอเหมือนร้านแบบนี้อย่างที่สองคุณอาจจะแค่โพสต์แบบวันเว้นวันเดือนละวันมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คนจะตามคุณอย่างที่สามคือคุณไม่เคยยิงโฆษณาเพิ่มแล้วใครที่ไหนมันจะมากดเข้ามาหาคุณถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นทางเลือกจะบอกทางเลือกมันไม่ควรจะเลือกแล้วนะมันเป็นทางรอดอีกหนึ่งทางสำหรับคนที่จะหาลูกค้าใหม่เพิ่มจากนอก Lazada ถูกไหมคุณต้องไปยิงโฆษณาอย่างน้อยๆได้เงินกลับมาก็ช่วยเป็นค่าโฆษณาอาจจะช่วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้อาจจะแบบช่วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะช่วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าแล้วคุณจะเสียอะไรในเมื่อคุณก็ต้องทำการตลาดอยู่ดีถูกไหมแล้วคุณเจตเงื่อนไขการสมัครคืออะไรเงื่อนไขการสมัครนะครับของโปรแกรมนี้ของ Lazada เนี่ยเขาบอกว่าอยากให้อย่างน้อยเนี่ยคุณมีผู้ติดตามในโซเชียลมีเดียเนี่ย หนึ่งพัน คนไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดก็ตามนะครับจะเป็น Facebook ก็ได้ อะไรก็ได้นะครับ จะเป็น TikTok ก็ได้ครับ ขอแค่มีพันคนเท่านั้นนะ Lazada เนี่ยก็จะอนุมัตินะครับให้คุณสามารถสร้างเจ้าลิงก์ Affiliate ได้ แล้วถามว่าคุณ Jade แต่ว่าณตอนนี้คนตามไม่ถึงพันคนจะทำยังไงดี ผมสอบถามทีม Lazada มาให้แล้ว เขาบอกว่ากรณีที่คุณยังมีผู้ติดตามไม่ถึง หนึ่งพัน คน แต่คุณมีความตั้งใจ คุณมีความพยายามที่จะโพสต์ทุกวันนะครับ คุณสามารถที่จะแอดไลน์ คิว อาร์ Code ที่ผมขึ้นตอนนี้ไปคุยกับทีมงานของ Lazada ได้ แล้วก็ส่งว่าตอนนี้ผมต้องการจะเข้าร่วมโปรแกรมนี้จริงๆครับ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยผมโพสต์ต่อเนื่องกี่วันกี่วันก็ว่ากันไป ทีมงาน Lazada ก็จะพิจารณาและอนุมัติให้เป็นกรณีพิเศษแม้ว่าคุณจะมีผู้ติดตามไม่ถึง หนึ่งพัน คนนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนการสมัครดีกว่านะว่าเราจะสมัครอะไรยังไงสมัครยากหรือเปล่า คือสมัครผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้ แล้วก็สมัครผ่านมือถือก็ได้ แล้วก็ใครที่เป็นบุคคลธรรมดา หรือนิติบุคคลเนี่ยก็สามารถที่จะสมัครได้ทั้งคู่เช่นเดียวกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสมัครกัน วิธีการสมัครผ่านมือถือนะครับ เราเข้าไปใน App Store นะครับ หรือ Play Store search คำว่า Lazada Seller Center นะครับ หลังจากที่เราเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ย เข้าไปที่ Tools หรือเครื่องมือ เรากดเข้าไปแล้วนะครับ เลื่อนลงมาจะมีคำว่า Seller Affiliate ครับ สามารถที่จะกดเข้าไปได้เลย พอเรากดเข้าไปได้เสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดเรายังไม่เคยลงทะเบียนนะครับ เขาจะเด้งเข้ามาให้เราลงทะเบียนก่อน ซึ่งเวลาเราลงทะเบียนผ่านในแอปพลิเคชันนะครับ เขาจะให้เราใส่รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็สามารถที่จะใส่เข้าไปตามรายละเอียดเนี่ยที่เขามีในแอปพลิเคชันได้เลย หลังจากที่เราใส่เข้าไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลนะครับ เอกสารอะไรที่ต้องใช้เนี่ยสามารถแนบเข้าไปนะครับ แล้วก็กดไปต่อ เมื่อไปต่อเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะให้เราใส่ข้อมูลบัญชีธนาคารนะครับที่เขาจะโอนเงินมาให้เรา เราใส่ตามที่เขาต้องการใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วกดไปต่อเหมือนเดิมครับ และช่องสุดท้ายบอกเขาหน่อยครับว่าเราจะเอาไปโปรโมทที่ไหน มีผู้ติดตามในโซเชียลมีเดียช่องทางไหนที่เป็น หนึ่งพัน คนนะครับ สามารถที่จะกดได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter หรือ ไลน์ นะครับ คุณเลือกไปสักอันหนึงนะครับ กด Copy Link นะครับที่คุณทำช่องทางโซเชียลมีเดียนั้นๆ แล้วก็แนบลงไปนะครับ กดยอมรับแล้วกดยืนยันแค่นี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้เรียบร้อยครับ หลังจากที่ทีมงานอนุมัติแล้วนะครับ เราจะเอาลิงก์อะไรมาแปลงดีนะครับ ที่คนใช้ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นลิงก์แคมเปญนะครับ หรือว่าลิงก์สินค้าก็ได้นะครับ บางคนก็เอาลิงก์ในหน้าต่างๆเนี่ย พวกแคมเปญเงินคืนส่งฟรีอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปแจกให้ลูกค้า หรือบางคนก็เอาสินค้าของตัวเองเนี่ยส่งไปให้ลูกค้าก็มีนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมเป็น Banana ไอ ที ผมกดเข้าไปที่สินค้าตัวเองนะครับ ผมกดเข้าไปที่ไอคอนตัวนี้ แล้วผมก็กดปุ่มคัดลอกลิงก์ครับ ผมกลับมาที่แอปพลิเคชัน Seller Center ครับ กดเข้าไปใน Seller Program นะครับ แล้วก็กดสร้างลิงก์ได้เลยนะครับ กดเข้าไปเสร็จปุ๊บ กด paste ลิงก์ที่เรา Copy มาเมื่อสักครู่ครับ จากนั้นใส่ช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับที่เราจะเอาไปลงนะครับว่าเราจะไปลงในช่องทางไหน เป็นสินค้าอะไรนะครับ เพื่อเราจะได้ tracking ทีหลังว่าลิงก์มีประสิทธิภาพหรือเปล่าครับ หลังจากนั้นเรากดสร้างลิงก์ได้เลยครับพอกดสร้างลิงก์เสร็จปุ๊บเนี่ยลิงก์ตัวนี้ที่เขาทำขึ้นมาในแอปเนี่ยคือลิงก์นายหน้านะครับเราสามารถที่จะเอาลิงก์ตัวนี้ไปทำ mission ต่างๆ ไปโปรโมทได้เลยครับลิงก์ตัวนี้เป็นลิงก์ทำเงิน แต่ถ้าเกิดคุณเข้าไปกดในแอปเฉยๆเนี่ยมันเป็นลิงก์ที่ไม่ได้ค่านายหน้านะครับสามารถเอาไปโปรโมทได้ตามช่องทางต่างๆ ในนี้ได้เลยที่ทุกคนก็ใช้กันเยอะๆนะครับผม และสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้เรารู้สึกโอ้โหพี่ขั้นตอนมันเยอะมากเกินไปผมทำไม่เป็นผมทำไม่ทันเอาง่ายๆคุณลองกดดูรายละเอียดใต้คลิปนะครับรายละเอียดใต้คลิปเนี่ยจะมีคู่มือการสมัครด้วยตัวเองจะมีคู่มือบอกคุณเป็นหน้าๆเลยบอก process เลยว่าสมัครอย่างไรเงินออกวันไหนต้องใช้เอกสารอะไรบ้างพวกนี้นะฮะคุณดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับแล้วถ้าคุณยังสงสัยเพิ่มเติมแอด ไลน์ โอ เอ ของ Lazada ทีมงานเนี่ยเขาถามได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดนะครับคู่มือด้านล่างนะแล้วใครทำได้ผลอย่างไรเนี่ยลองมาคอมเมนต์บอกเรากันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้เอาความรู้มาฝากกันประมาณนี้แล้วก็ลองไปทำดูแล้วกันหวังว่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งเพื่อเพิ่มยอดขายเป็นอีกช่องทางหนึ่งเพื่อรับ passive income ไหนๆลูกค้าก็อาจจะนอกใจเราอยู่แล้วอ่ะไหนๆนอกใจเราไปแล้วก็ได้ค่าคอมนิดนึงก็ยังดีจริงไหมโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปละสวัสดีครับ